นะครับมาแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับก็มาพบกันเนาะนะครับสำหรับไลฟ์นะครับประจำวันอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาส่องหุ้นนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น นิคมนะครับเห็นมัน ติดโมเมนตัมมาค่อนข้างแรงนะครับมาหลายวันแหละนะครับ แล้วก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับก็มาดูว่างบการเงินเนี่ยของเขาเป็น อะไรยังไงกันนะครับ โอเคก็ เนี่ยคือพอเราเห็นอันนี้คือกรองมาเฉพาะเซ็ตร้อยนะครับก็เป็นเครื่องมือ ตัว screener นะครับสามารถเลือกได้นะ พอมาหุ้นใหญ่ปุ๊บเงินก็ไหลเข้านิคมนะครับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับอย่าง B Grim นะครับมีโรงพยาบาลติดมาหลายตัวเลย BH BDMS นะครับ แล้วก็มีกลุ่ม BCH ก็ยังติดนะฮะ โรงไฟฟ้ามาอีกแล้วนะครับกลุ่มสื่อสารนะครับกลุ่มค้าปลีกนะฮะ แล้วก็โรงไฟฟ้านะครับมีติดปั๊มน้ำมันมาติดหนึ่งนะครับก็คือตัว PTG นะครับ ก็ทำให้เรารู้แหละว่าเงิน ไหลเข้ากลุ่ม จริงๆนิคมก็จะเป็นกลุ่มผู้เปิดเมืองนะครับแล้วก็ โรงไฟฟ้าเนี่ย จะเป็นธีมแบบต้นทุนลดลงเนาะนะครับเดี๋ยวมีขึ้นค่าไฟด้วยแล้วก็มีเรื่องของการประมูลโรงไฟฟ้าล็อตใหม่นะครับว่าจะได้ไม่ได้ส่วนโรงพยาบาลก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเมืองนะครับประมาณนี้ตัวกลุ่มสื่อสารเนี่ย Advanced กับ InTouch ที่มาก็คือ คนซื้อเนาะก็มาเก็งกันว่าเฮ้ยนี่แหละนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด มันขึ้นมานะTrue DTAC รวมกันขึ้นมาเดี๋ยว ไอ้นั่นก็จะการแข่งขันนะครับจะเริ่มชะลอลงนะ ทีนี้มาดู ของอมตะกันบ้างนะฮะอมตะก็คือทำนิคมนี่แหละนะครับ ข้อดีของการทำนิคมเนี่ยนะครับก็คือ พอขายที่ได้ปุ๊บนะครับเราไม่ได้ขายแค่ ที่ดิน ก็ได้กำไรไปช็อตหนึ่งแล้วก็พอตั้งนิคมได้ ก็ขายพวกไฟฟ้าประปานะครับแล้วก็ ค่า service ต่างๆให้นึกเราเหมือนเป็น เจ้าของหมู่บ้านนะแล้วก็ผลิต สาธารณูปโภคต่างๆเข้าไปด้วยนะ ดูจากกราฟเนี่ยนะครับถ้าเกิด ใครซื้อไว้นะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็ถือว่า ได้กำไร เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะ PE วันนี้นะก็11 เท่าถามว่าแพงไหมก็ ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับ หุ้นนิคมนะครับ ใครเป็นเจ้าของนะครับก็ คุณวิกรมนะครับกรมดิษฐ์เป็น เนี่ย ชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะมี ข่าวว่า ถ้าไม่อยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะบริจาคเนี่ย เงินก้อนเนี่ยนะครับเข้า มูลนิธินะครับ โอเคแล้วก็ อันนี้เปิดคำอธิบายรอไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ฟืบ งบนะครับก็ ตอนนี้มี ความมั่งคั่งทั้งหมดนะฮะสินทรัพย์ทั้งหมดนะฮะ36,000 ล้าน47,000นะครับ เป็นไม่หมุนเวียน ก็คืออายุมากกว่า1ปี 36,000 แล้วก็หมุนเวียนอยู่ 10,000นะฮะมีที่ดินรอขาย อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าล้าน ตีไป 8,000 ถามว่าเยอะไหมก็ ไม่ได้เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันนะครับว่าอีกหลักประมาณเกือบ 30,000 ล้านเนี่ยข้างในเป็นอะไรกันบ้าง 30,000 ก็ เป็นหนี้ฮะเป็นหนี้อยู่ 23,000 แล้วก็เป็นทุนของเราอยู่ 20,000 นะมาดู สินทรัพย์นะฮะ อมตะนะฮะอมตะก็ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวกบริษัทญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สินทรัพย์ฮะสินทรัพย์ก็ ใหญ่ๆเลย อ๋อเป็นที่ดินแล้วก็ต้นทุนโครงการรอการพัฒนานะครับ 13,000 ล้าน ไอตัว ต้นทุนพัฒนาเนี่ยคือ เอามาทำถนนอะไรแหละนะครับก็ยัง มีที่แบบรอโอนกันได้อยู่นะอสังหาเพื่อการลงทุนนี่คือเพื่อให้เช่านะครับ แล้วก็ คุณไปจ่ายล่วงหน้าอะไรเยอะแยะเป็นหมื่นล้านวันนี้นะครับ โอเค ให้เดานะครับน่าจะเป็น เงินที่ จ่ายไปซื้อพวกในนิคมนะครับ ที่เวียดนาม โอเคนี่ฮะ ก็ มีหนี้อยู่ 23,000 หนี้ยาว 14,000 หนี้สั้น 8,000 หนี้ยาวที่เป็น กู้แบงก์จริงๆนะครับมีดอกเบี้ยก็จะเป็น 9,000 นะฮะ อันนี้จะเป็นหนี้จากที่ไปเช่าที่เข้ามานะ 9,000 แล้วก็ มี หนี้ยาวที่จ่ายปีนี้นะครับก็ 32,000 ส่วนผู้ถือหุ้นนะฮะก็ 47,000 นะ มาดูของเพื่อนกันกันบ้างนะฮะ เพื่อนกันก็คือเป็น เข้าไปดูที่ WHA เนี่ยนะครับ เริ่มต้นแรกเริ่มเดินทีเนี่ยนะครับก็คือมาจาก ทำ คลังสินค้าให้เช่า เติบโตด้วยอะไรนะครับ ทำคลังเสร็จเอาคลังเข้ากองได้เงินก้อนเอามาสร้างคลังใหม่ ได้เงินขายเข้ากองค่าได้เงินก้อนสร้างคลังใหม่ คือ ที่สุด นะครับก็คือบอกเลยว่าที่สุดก็คือใช้เงินต่อเงินต่อเงินต่อเงินนะครับ ต้องเรียกว่าเหมือนทำคลังสินค้า2ปีคืนทุนนะ <laughs> เพราะว่าสร้างเสร็จลูกค้าเช่าก็ดันเข้ากล่องเลยเอาเงินก้อนมา สร้างใหม่นะครับ ในขณะที่คือเขาไม่ได้เน้นกินค่าเช่านะครับ คือสร้างขายนะฮะ แต่ว่าขายก็คือขายเข้ากองทุนนะฮะเราก็ยัง ได้กินค่าเช่าบางส่วนนะครับ เพราะนั้นงบก็จะแตกต่างกันนะครับ คืออมตะนี่ก็ ไม่ได้ออกกองอะไรนะฮะ WHA นี่ ก็เลยทำให้ตัวสินทรัพย์นะครับของ ตัว WHA เนี่ยนะครับก็จะใหญ่กว่า อมตะนะฮะ เพราะว่าด้วย กลวิธีนะฮะ รายได้กำไรเป็นยังไงนะก็มีการเติบโตมากขึ้นนะเพราะว่า พอเปิดเมืองนะครับก็ขายที่ขายทางได้มากขึ้น เป็นอย่างเงี้ยนะครับทั้ง อมตะนะครับแล้วก็ WHA เลยนะฮะเห็นว่า แต่ว่าถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโตเนี่ยนะฮะ อันนี้ 66 เปอร์นะ WHA โตที่ 56 เปอร์นะฮะก็ ถือว่าเติบโตพอๆกันนะ WHA นะฮะ ทีนี้มาดูสินทรัพย์ของWHA กันบ้างนะฮะ โอเค WHA เนี่ยก็ ดูก่อนเป็นยังไง <laughs> มีของรอขายเนี่ยประมาณหมื่นล้านก็ ต้องเรียกว่ามี สูงกว่านะ มีพัฒนาเนี่ยพร้อมขายคือสูงกว่าอมตะนะครับ มีอะไรอีกนะครับ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับก็จะเยอะกว่า มีการซื้อนะฮะซื้อกิจการเข้ามา ก็คือแพงกว่า book value เนี่ยนะครับ 17,000 ล้านนะฮะ ก็เกิดค่าความนิยมขึ้นมาเนาะนะครับ แล้วก็มีบริษัท ร่วมค้าบริษัทย่อยนะ อันนี้เป็นบริษัทร่วมนะอันนี้ก็น่าจะเป็น เงินที่ลงทุนในพวกกองหลีดต่างๆนะเพราะว่า ขายคลังเราไม่ได้ขายทั้งหมดนะครับจะขายแล้วก็ถือหุ้นบางส่วน เพราะนั้นการที่ ถือหุ้นบางส่วนเนี่ยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นบริษัทร่วมนะฮะเพราะว่า สามารถเข้าไปบริหารในคลังสินค้าก้อนนั้นได้อยู่นะฮะก็ รับรู้เป็นส่วนแบ่งกำไรเข้ามานะฮะ เงินลงทุนระยะยาวนะฮะ ก็จะเป็น ตราสารหนี้วัดมูลค่ายุติธรรมด้วยกำไรเบ็ดเสร็จอื่น โอเค ถ้ามีตราสารหนี้อยู่ 6,000 ล้าน เดาได้เลยนะครับว่า ส่วนทุนนะฮะ คำว่า คือแปลว่าเนี่ยก็คือกะซื้อถือให้ครบกำหนดนะครับ คือถ้ากะซื้อถือให้ครบกำหนดก็จะไป ไอแบบ ราคาตราสารหนี้ขึ้นตราสารหนี้ลงนะครับ จะไปอยู่ส่วนนี้ นะครับ ก็คือองค์ประกอบอื่นของผู้ถือหุ้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูเนาะอยากรู้เหมือนกันว่า ไอ องค์ประกอบอื่นเนี่ยมีการลดลงบ้างไหม อ๋อลดลงพอสมควรเลยนะ 5,700 2,900 3,500 แล้วก็ ลงมา 3,000 ถามว่าทำไมถึงดูนะเพราะว่าเป็นช่วงขึ้นดอกเบี้ยนะพอขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ตีเป็นราคาตลาดเนี่ยมันก็จะvalue มันก็จะน้อยลงเนาะนะครับ ก็มี น้อยลงนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจน น่าตกใจ ของ SVB Bank นะที่เจ๊งๆไปก็คือ ตรงนี้แหละ <laughs> นะ คือถ้าเกิดเขาไม่รีบมาไอ เรียกเงินคืนนะครับ ก็ไม่ต้องขายราคาตลาดรับรู้เป็นขาดทุนจริงอะไรนะฮะ โอเค มีค่าเช่ารับล่วงหน้าด้วยนะครับ ได้มา 200 กว่าล้านก็ไม่ได้ เยอะอะไรนะฮะโอเค เพราะนั้นไปดูแล้วจริงๆก็คือ อมตะนะครับ WHA ก็ เติบโตได้ค่อนข้างดีนะฮะWHA นี่จะโตด้วยเครื่องมือทางการเงินนะครับ เยอะหน่อย ในขณะที่อมตะเนี่ย โตด้วย ตัวมันเองนี่แหละนะฮะกู้ลงทุนกู้ลงทุนนะฮะ อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากนะฮะ มาดูคำอธิบายของ อมตะกันนะครับ ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมา เทียบกับ ของ WHA นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคนะฮะ เผยแพร่นะฮะ ฟืบ คำอธิบายประจำปี อ่านของอมตะก่อนนะฮะ ฟึบโหลดรอไว้เลย อ่านของอมตะก่อนนะฮะ มีอยู่ 8 หน้าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็ GDP นะก็ยัง เติบโตได้นะฮะมีการฟื้นตัวดีนักท่องเที่ยวก็เข้ามานะครับประเทศไทยนะฮะก็บอกว่า โอ้มีการลงทุนนะฮะเพิ่มขึ้นมาร้อยละ39 BOI มาเยอะแยะเลย แล้วก็ อมตะกับ WHA นะครับก็อยู่ในเป้าหมาย EEC พอดีนะฮะ เปิดเมืองแล้วโฟลว์มาค่อนข้างดีนะมีการลงทุนก็ต้องซื้อที่ <laughs> เป้าหมายนะฮะก็คือเป็น ศูนย์กลางคาร์บอนเลยนะฮะ ก็คือต้องเรียกว่าปรับลดไอ้พวกนี้ได้ เหตุการณ์สำคัญนะฮะ <coughs> ไม่ได้อยู่แค่ไทยนะครับอมตะ <coughs> ไปถึงที่ ลาวนะครับสปป.ลาวนะครับ นาหม้อนี่ก็สปป.ลาวนะครับ โอเคผมว่าอมตะไปนี่ก็ ไม่ธรรมดาหุ้นกู้ฮะ หุ้นกู้จริงๆก็มองเหมือนกู้เงินทั่วไปนั่นแหละนะฮะก็ไม่น่าตกใจอะไรนะโอ้ เปิดโรงแรมด้วยนะครับ เฮ้อไม่ธรรมดาเว้ย บีกริมนะฮะ กับ ของอมตะนะฮะก็มาโคกันเพราะว่า อมตะก็คือเป็น นิคมนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะไปทำโรงไฟฟ้ามันก็ ไม่ใช่ เรื่องนะเพราะนั้นก็คือไป จับมือกับบีกริมดีกว่านะฮะก็140นะฮะก็เป็น cogen นะ cogen ก็คือเอาก๊าซมาต้มน้ำนั่นเองนะฮะแล้ว ได้อะไรนะครับก็จะได้ ส่วนของไอน้ำนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เป็นไฟฟ้านะฮะ ก็ลูกค้าโรงงานก็จะเอาไอน้ำเนี่ยนะครับไปใช้แบบ ให้ความร้อนในการผลิตสินค้าอะไรประมาณนี้นะฮะ รายได้รวมนะครับเพิ่มขึ้นนะฮะ ร้อยละ38เอาบริษัทร่วม ปรับลดลงร้อยละ35นะ ก็โรงไฟฟ้าเนี่ยแหละบริษัทร่วมเขา ก็กำไรนะโดยรวมก็คือ เพิ่มขึ้นมาร้อยละ67กันเลยทีเดียวนะฮะ รายได้มาจากไหนนะครับรายได้มาจากไหนก็ รายได้ 8,000 นะฮะกำไร รายจ่าย 4,000 แล้วก็ หักกำไรเฉพาะที่เป็นของเราก็มีการเติบโตที่ ยอดเยี่ยมนะฮะ อัตรากำไรขั้นต้นนะครับถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับบวกมา 62% นะฮะเห็นว่ารายได้ขายที่กับสาธารณูปโภคมันก็ครึ่งๆนะฮะ แล้วยิ่งแบบมีกิจกรรมมากรายได้พวกค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็จะ มากขึ้นไปอีกนะฮะ โอเคก็รวมๆแล้วก็ถือว่ากำไรค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะฮะ พอเปิดเมืองปุ๊บนะครับก็โอนที่ได้เยอะไฟฟ้าก็ขายดีนะครับ โรงงานให้เช่านะครับก็ ขายดีเหมือนกันนะ <coughs> คือเราก็ไม่จำเป็นต้อง ลงทุนตัวโรงงานนะครับก็ทำให้เช่าไปเลยทีเดียวไอ้ตัวที่ให้เช่าก็มีโอกาสเนาะที่จะ ไปทาง ออกกองก็ได้นะฮะแต่คงไม่ได้ออกอะไรนะฮะ เนี่ยบริษัทร่วมอย่างที่บอกคือ โรงไฟฟ้าไม่ค่อยดีเนาะ โอเค อมตะนะฮะดูอมตะอันเดียวไม่ได้ก็ต้อง AMATA V ด้วยฮะ AMATA V คือ บริษัทย่อยนะครับของอมตะแล้วก็ ไปทำนิคมที่เวียดนามนะครับ เพราะนั้นอมตะดูแล้วนะครับก็คือ เขาก็จะไป ทำนิคมนะครับทั้งไทยลาวเวียดนามก็ถือว่า มีการผสมผสานกันที่ ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคแล้วก็ เป็นยังไงนะฮะก็มีสต็อกประมาณพันกว่าล้านนะครับ กำไรนะครับเราขายดีเนาะ หลักพันล้านเลย โอ้โหถืออยู่เท่าไหร่เนี่ยนะ อมตะก็ถืออยู่เกือบ 40% ฮะ เดาได้ว่าน่าจะเป็นทำงบรวมเพราะนั้นแปลว่าจริงๆแล้ว รายได้อมตะนี่มาจากเวียดนามนะครับเยอะพอสมควรแต่ว่า <laughs> ยิ่งกำไรดียิ่งลง <laughs> พี่ครับทำอะไรกันนะฮะ มาดู WHA กันนะครับ WHA เนี่ยงบจะค่อนข้างล้ำๆหน่อยเพราะว่าที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับมี อะไรเยอะๆเลยนะฮะ โอเคอันนี้มองยังไง นี้ยังมองขยายตัวอยู่เนาะนะครับ โอเคก็คือมาจากการท่องเที่ยวและบริการนะครับที่ดีนะครับแล้วก็พูดถึง BOI นะครับเพิ่มขึ้น39% WHA อมตะก็โตเกิน 39 นะก็ถือว่า เจาะภาพรวมได้ดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ใหญ่ของ WHA นะครับก็คือเรื่องของโลจิสติกนะฮะ โลจิสติกเนี่ยนะครับก็จะมาจากพื้นที่ให้เช่านะฮะก็ ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะเรียกว่าเป็นตัว build to suit นะครับก็คือเหมือนตัดสูตรสำเร็จมากับลูกค้าเลยว่าเอ้ยเนี่ยคุณต้องเป็นห้องเย็นออกแบบนู้นแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้เพิ่งไปดู ไอ้ TikTok มานะเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า สมัยก่อนแค่ยังไม่มีนิคมเนาะ พนักงานแค่ 30-40 คนเองนะครับ ใช้คนเยอะมาก WHA เนี่ยนะครับก็จะแบบไปทั้ง ไม่ได้บริการแค่ไฟฟ้าประปา มีเน็ตมีอะไรพวกนี้คลังสินค้าอัจฉริยะ IoT นู่นนี่นั่นนะฮะ โอเคแล้วก็ ไม่ใช่โลจิสติกธรรมดาคลังสินค้านะครับก็จะเป็นพวกกลุ่ม 3PL ด้วยนะครับ ไปปะวะ อ๋อไม่ได้ทำเองนะก็คือ เอาลูกค้าไอ้เขาเรียก third party logistics นะฮะ เป็นยังไงนะครับก็คือเหมือนเหมาเป็นทั้งแผนกเลยนะครับ เป็น third party ไปเลยนิคมเป็นยังไงนะฮะ ก็ขายได้899ไร่นะฮะ แล้วก็มี BYD นะครับ ก็จะมาตั้งนะฮะไฟฟ้าประปานะครับถือว่ามีความ ยอดเยี่ยมนะฮะงบเป็นยังไงนะฮะ รายได้รวมนะครับโตขึ้น 23 เปอร์นะฮะ กำไรโต 39 กำไรปกตินะฮะ โชคดีที่เขาแบ่งกำไรปกติมาให้นะครับก็ไตรมาส 4เติบโต 36 นะครับแล้วก็ทั้งปีนะฮะกำไรปกติก็ โต 50 เปอร์ ถือว่าเติบโตกันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็คือพวกกำไรอัตรากำไรแลกอัตราแลกเปลี่ยนนะครับก็ไม่ เอามา ให้นะครับ โอเคแล้วก็ปีนี้นะครับก็ต้องเรียกว่า ก็ไม่ได้ขายที่เพิ่มนะฮะรายได้ขายก็จะแบบ ลดลงไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ไฟฟ้านะครับก็ยังเพิ่มขึ้น แล้วก็ ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่สิพวกโรงไฟฟ้าขายไฟเพิ่มขึ้นแต่ว่า กำไรจากโรงไฟฟ้าที่ไปร่วมทุนกับเขาอะลดลงนะเพราะว่าค่าแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย กำไรของ ปีนี้นะครับก็จะมีเติบโตได้ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ บริษัทร่วมนะครับที่เป็นโรงไฟฟ้าก็ เพิ่มมากขึ้น อสังหาริมทรัพย์นะฮะก็รายได้ให้เช่าก็ drop ลงไปหน่อยนะ รวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ใครมีคำถามนะฮะก็ฝาก พิมพ์มาได้เลยนะฮะพิมพ์มาได้เลยก็ เข้ามาดูก่อนนะฮะ ตึงตึงตึง สุด โอ้มีถามมาเพียบเลยนะฮะให้เช่าระดับลงไปหน่อยนะ อ๋อ วาอัพเป็นอย่างไรนะฮะ วาอัพนะครับก็ทำพวก นิคมนะฮะนิคม นะครับ ไม่ใช่นิคมไฟฟ้านี่แหละไฟฟ้าประปา ขายให้ ในนิคมนะฮะ โอเค โหลดช้ารุ่นเนี้ย <laughs> ต้องให้บ่นนะ โอเค ไฟฟ้าประปาน่าจะ drop ถูกต้องเลยนะฮะ <coughs> ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก บริษัทร่วมนะครับ ก็คือที่ ทำกับบีกริมทำกับอะไรพวกในกัฟอะไรพวกเนี้ยนะก็กำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าค่าต้นทุนค่าแก๊สมันขึ้นนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด ตอนนี้กำไรมันก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็น่าจะ ชีวิตนะครับ ชีวิตก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ WHAUP แต่ตัวนี้ไม่ได้วิ่งมานานแล้วนะครับ โอเค นะครับ โหลดช้าจัง มาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ต้องให้บ่นนะ โอเคนะฮะ ก็ ยังงงครับ รายได้ก็ดี ปันผลก็ดี ทำไมคุณ ไม่ขึ้นกันเลยนะ มี3โบรกเกอร์นะครับ ไม่มีโป้ง ไม่มีเป้าอะไรโผล่มาเลย buy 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 นะฮะ ก็คือ มันต้อง กำไรโตแน่เลยนะฮะ ถึงบอกให้ซื้อกันสักขนาดนี้ หรือเปล่า วาอัพนี่ ก็คือ PE 32 แพงไหมก็คือแพงนั่นแหละนะครับ แล้วก็มี growth ไหมนะครับ ปันผล 4 นะ ปกติก็ปันผล 6 วะอะไรนะ จ่ายปันผลต่อกำไร 1.85 แสดงว่าเพื่อรักษา เงินปันผลให้เท่าเดิมเนาะนะครับ หรือว่าใกล้เคียงเดิมเนี่ย เขาก็มีการ กำไรมันลดลงไงนะครับ เขาก็ drop ลงไปนะฮะ กำไรไตรมาส1เอาเลย ไตรมาส1 22 2022 ไม่มีใครวิเคราะห์เลยเหรอนะฮะ ไม่เป็นไร <laughs> ทำวิเคราะห์เองก็ได้วะ ลงทุนไหม สินทรัพย์ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่มมากมาย อยู่ที่ประมาณ 26,000 กำไรก็ <laughs> หายพี่หายไป อันนี้กำไรพิเศษนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ รายได้ 2,400 กำไร 400 นี่ก็ ไม่ไหวแล้วแสดงว่าถ้าเราซื้อตอนนี้ก็คือ ซื้อให้กำไรนะครับมัน เพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ โอเคก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะมีใครถามอีกไหมเอ่ยใคร มีคำถามสงสัยอะไรนะครับก็สามารถ เข้ามา พูดคุยนะครับพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะฮะก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ ขายของก่อนไปนะฮะ ถ้าชอบแอป labhoon นะครับ labhoon Plus นะครับรักกันชอบกันก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกกันได้นะครับ มีเครื่องมือบริการหลากหลายเลยทีเดียวนะครับช่วยให้ท่านแบบทำการบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งดูสภาพตลาดนะครับว่าเป็นยังไง ช่วงนี้เงินน่ะมันไปเข้าไปอยู่ที่ sector ไหนนะครับ พอได้ไอเดียแล้วนะครับเราก็สามารถเอาตรงนี้เข้ามาสกรีนได้นะครับหุ้นโมเมนตัม บวกเป็นยังไงอะไรยังไงทำเสร็จปุ๊บแจ้งเตือน เช้ามาถ้าเกิดคุณทำการบ้านเสร็จก่อนนะครับถ้าเกิดพอมีแจ้งเตือนปุ๊บคุณก็เอาไปลงทุนได้เลยนะฮะ เพราะว่าเรามีเครื่องมือช่วยทำการบ้านนะครับค่อนข้างพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ถ้าสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR code นะครับหรือว่าไปดูตรง description กันได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ